แล้วทุกคนคิดว่าช้างแมมมอธเนี่ยอยู่ในยุคไหนกันเราอะชอบคิดว่าช้างแมมมอธอะมีอายุยาวนานมากๆใช่ไหมสูญพันธุ์ไปนานมากๆแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งความเป็นจริงแล้วอะช้างแมมมอธ เพิ่งจะสูญพันธุ์ไปเมื่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีก่อน ถ้าเทียบอายุกับโลกจริงๆแล้วอะเป็นช่วงเวลาที่แบบน้อยมากๆ แล้วความน่าสนใจอย่างหนึ่งอะคือเราอะจะพบเห็นว่าช้างแมมมอธอะกระจายอยู่ทั่วทุกมุมของโลก ยกเว้นที่ออสเตรเลียกับอเมริกาใต้ แล้วถ้าถามว่า แมมมอธเนี่ย เกิดอยู่ในยุคไหน คือแมมมอธอะอยู่ในยุคไพลสโตซีนตอนต้น ซึ่งนั่นก็คือยุคน้ำแข็งควอเตอร์นารีตอนต้นเหมือนกัน ก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดหก ล้านปีก่อน แล้วจริงๆอะแมมมอธอะมีความสำคัญต่อมนุษย์ยุคนั้นมากๆเลยนะ เป็นทั้งอาหาร เป็นทั้งเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็หนังกับไขมันเนี่ยก็สามารถเอามาแบบเพิ่มความอบอุ่นได้อะไรได้ แล้วก็เป็นได้อีกหลายๆอย่างเลย แต่ว่าพอโลกเนี่ยเริ่มเข้าสู่ยุคอินเตอร์กลาเซียแล้วเนี่ย หรือว่าเป็นช่วงยุคที่แบบโลกกำลังอบอุ่นอะ ด้วยความที่แมมมอธเขามีขนหนาใช่ไหม แล้วก็แบบตัวใหญ่ ก็เลยทำให้ต้องถูกคัดสรรไปตามธรรมชาติ แล้วก็ต้องสูญพันธุ์ไป เพื่อนๆคิดว่าถ้าเกิดว่าแมมมอธยังอยู่ถึงปัจจุบันเนี่ยโลกจะเป็นยังไง?